ขอตลับกับน้ำยาคอนแทคเลนส์หน่อย
อาโบนามาจุ
เหลือเท่านี้ค่ะ ส้มถุง อุ้ยขอบคุณค่ะ ส้มหนึ่งถุงนะ เหลือเท่านี้แล้ว
ปูปาน นี่ บานนี้
เหลือ 100 ขอตลับกับน้ำยาคอนแทคเลนส์หน่อย
อาโบนามาจุ
เหลือเท่านี้ค่ะ ส้มถุง อุ้ยขอบคุณค่ะ ส้มหนึ่งถุงนะ เหลือเท่านี้แล้ว
ปูปาน นี่ บานนี้
เหลือ 100 ขอตลับกับน้ำยาคอนแทคเลนส์หน่อย
อาโบนามาจุ
เหลือเท่านี้ค่ะ ส้มถุง อุ้ยขอบคุณค่ะ ส้มหนึ่งถุงนะ เหลือเท่านี้แล้ว
ปูปาน นี่ บานนี้
เหลือ 100